เป็นเครียด แฟนลำไยไหทองคำถูกโกงศูนย์ 20 ล้าน อีกหนึ่งประเด็นที่ทำเอาแฟนคลับของปุ้ยแอลกอฮอล์ถึงกับช็อกหนักเมื่อเจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อออนไลน์สื่อหนึ่งว่าตัวเองถูกโกงเงินกว่า 20 ล้านเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ล่าสุดได้คุยกับลำไยไหทองคำแฟนสาวก็ยอมรับว่าตลอดที่คุยกันมาไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย จนกระทั่งช่วงที่เปิดตัวว่าเป็นแฟนกันใหม่ๆ ฝ่ายชายก็มีโอกาสได้เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง จึงทำให้รู้ว่าเป็นการถูกรุ่นพี่ที่ร่วมธุรกิจกันรายหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่ตนคิดว่าสามารถไว้ใจได้นำเงินบริษัทไปกู้หนี้โดยที่ทางของคุณปุ้ยไม่รู้เรื่อง จนทำให้สุดท้ายกลายเป็นหนี้ร่วมกันกว่า 20 ล้านบาท แต่ในที่สุดเมื่อความจริงถูกเปิดเผย ก็ทำให้รุ่นพี่รายดังกล่าวจำเป็นต้องเซ็นรับหนี้ทั้งหมดไว้แต่เพียงผู้เดียว ลำไยเผยว่าตอนที่แฟนหนุ่มเล่าให้ฟัง เป็นช่วงที่ได้เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตนก็ได้ให้กำลังใจ และมองว่าในเมื่อเรื่องมันผ่านไปแล้วก็ควรที่จะเริ่มต้นใหม่ แม้ว่าฝ่ายชายจะเปรียบเทียบความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ว่าเป็นหนุ่มธรรมดาคนหนึ่ง ที่ได้คบกับนักร้องสาวชื่อดังลำไย บอกว่าถ้าไม่สบายใจก็จะปรึกษากันตลอด และอยากบอกว่าจริงๆแล้วโลกใบนี้ไม่มีใครต้อยต่ำ ทุกคนมีขามีแขนเท่าเทียมกัน อยู่ที่ว่าใครจะคิดอย่างไรมากกว่า เมื่อถามเรื่องแผนแต่งงานลำไยเผยว่าณตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลย อยากทำงานไปเรื่อยๆมากกว่า เพราะมองว่าเมื่อไหร่ที่จะแต่งงานก็ต้องพร้อมที่จะมีเวลาให้กับครอบครัว นั่นหมายความว่าตอนนั้นจะต้องมีทรัพย์สินมาก พอที่จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ โดยไม่ต้องทำงานหนัก แต่ถ้าฝ่ายชายเกิดเซอร์ไพรส์ขึ้นมาลำไยก็ขอประกาศดักแบบขำๆเลยนะคะว่าอย่าเพิ่งเซอร์ไพรส์เลยทำงานก่อน